Good morning everyone สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ ในคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ สื่อการสอนวิชาสนทนาภาษาอังกฤษ หรือที่เราเรียกว่า conversation ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการกลับมาทบทวนในเรื่องของ greeting and introduce yourself นะคะครูน้ำขอกลับมาทบทวนในเรื่องเกี่ยวกับการทักทาย แล้วก็ การพูดประโยคขั้นต้นในเรื่องของการแนะนำตนเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จัดทำโดยครูน้ำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีประโยคการทักทายว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ นักเรียนคะคำแรกเลยคือคำว่า greeting G R E E T R I N G ความหมายของมันก็แปลว่าการทักทายนั่นเองนะ เป็นบทเรียนแรก ๆ เลยที่เราจะได้เรียนกันในวิชาสนทนาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ขอกลับมาทบทวนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองนำคำศัพท์พวกนี้ไปใช้กับบุคคลในครอบครัวในช่วงของการปิดเทอมในช่วงนี้นะคะ คำแรกค่ะนักเรียนนักเรียนกับครูน้ำไม่ได้เจอกันนานมาก ถ้าเรามาเจอกันในห้องเรียนอีกหนึ่งรอบครูน้ำอยากถามนักเรียนว่า How are you? How are you คำนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่า แปลว่าคุณสบายดีไหม หรือคุณเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราเจอคำถามแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูประโยคคำตอบกันนะคะ ว่านอกจาก I'm fine แล้วที่นักเรียนชอบตอบครูน้ำในห้องเรียนเนี่ย มีประโยคอื่นบ้างไหมที่นักเรียนเนี่ยสามารถตอบได้ค่ะ มาดูประโยคคำตอบนะคะ ในเรื่องของการทักทายเนาะ เมื่อกี้ครูน้ำเปิดไปด้วย how are you ประโยคแรกเลยนักเรียนสามารถพูดได้ง่ายๆเนาะ I'm fine, thank you นะคะ I'm fine, thank you ก็คือฉันสบายดี แล้วก็ขอบคุณนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยคนะ ถ้านักเรียนในวิถีชีวิตประจำวันนักเรียนดีอยู่แล้ว มีความสุขสบายใจสบายดี นักเรียนก็สามารถใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ I'm good, thank you. I'm good, thank you นั่นเองนะคะ ฉันดี ฉันสบายดี ก็ชีวิตฉันดีอยู่แล้ว ไม่เป็นอะไรขอบคุณมากนะคะ อีกหนึ่งคำตอบเกี่ยวกับคำถามที่เป็น how are you นะคะนักเรียน ถ้านักเรียนจะตอบว่า I'm great ฉันก็รู้สึกดี ฉันสบายดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย thank you นั่นเองค่ะ จะดูน่ารักดูไพเราะมากๆเลยนะคะ มาดูกันในกรณีที่ถ้าบุคคลนั้นถามเราว่า how are you แล้วเรารู้สึกไม่ดีช่วงชีวิตที่ผ่านมา ฉันป่วยบ่อย ฉันไม่ค่อยสบาย เราจะบอกอย่างไรดีล่ะ นักเรียนคำนี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้นะ บางคนคือไม่สบายแต่จะให้มาตอบว่าฉันสบายดีอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าในกรณีในความเป็นจริง นักเรียนจะบอกมันไม่ค่อยดีเลยนะ ขอบคุณนะที่ถามขอบคุณนะที่เป็นห่วง เราจะใช้คำว่า not bad นะคะ ก็คือมันไม่ค่อยดี Not bad thank you นะคะ หรือ thanks ก็ได้นะคะ ใช้ได้2รูปแบบเลยในเรื่องของการบอกเกี่ยวกับคำถามที่เกี่ยวกับคุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนไม่ดีเลยไม่ค่อยสบายที่ผ่านมามีปัญหา ก็ใช้คำว่า not bad ได้นะคะ ต่อไปเมื่อเราสนทนากันเสร็จแล้วนะคะ ถ้าบุคคลที่ถามเราบอกว่าโอเคเรียบร้อยคุยกันธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกว่า I have to go now I have to go now ฉันต้องไปแล้วนะตอนนี้ สิ่งที่เราจะต้องตอบกลับเขาก็คือ okay bye okay goodbye see you อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคการล่ำลาแบบใหม่เนาะ เพราะว่าบางทีนักเรียนอาจจะบอกว่าอย่าฉันจะไปแล้วนะฉันรีบ ฉันเจอเธอเนี่ยวันนี้ฉันถามสารทุกข์สุขดิบ ฉันก็โอเคแล้ว เราก็ใช้คำว่า I have to go now นักเรียนก็จะต้องตอบเขาว่า okay bye ต่อไปค่ะเป็นประโยคคำถามว่า how do you do how do you do คำนี้นักเรียนแปลว่าคุณเป็นอย่างไรคล้ายๆ how are you นะ แต่ถ้านักเรียนเจอคำถามแบบนี้ เราจะไม่เน้นในเรื่องของการตอบว่า I'm fine นะคะ ถ้านักเรียนเจอแบบนี้นักเรียนเจอในข้อสอบแน่ๆ ให้นักเรียนตอบกลับว่า how do you do how do you do แปลว่าฉันก็สบายดีนะคะ แต่หลักการจำที่ครูน้ำสอนเนี่ยครูน้ำอยากให้นักเรียนจำไว้ว่าถ้านักเรียนเจอประโยคคำถามแบบนี้ให้ตอบกลับเหมือนกันค่ะว่า how do you do นักเรียนคะเดี๋ยวเรามาดูการทักทายในกรณีที่เราดีใจที่เราได้พบเพื่อนนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ ถ้าเราเดินเดินอยู่แล้วเราเจอเพื่อนนะคะ นอกจากคำว่า how are you แล้วเรายังสามารถใช้คำนี้หรือประโยคนี้ก็ได้นะคะ Nice to see you ฉันรู้สึกดีฉันดีใจที่ได้เจอคุณค่ะ หรือจะเป็นประโยคแบบนี้ค่ะ I'm glad to meet you I'm glad to meet you นะคะ ฉันรู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณ meet คำนี้แปลว่าพบหรือเจอก็ได้ หรือว่านักเรียนจะใช้คำว่า see เมื่อกี้ก็ได้นะ เป็น2ประโยคเพื่อให้แบบกำลังใจ หรือบุคคลที่เราเนี่ยดีใจที่เราได้เจอเขานั่นเองอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานก็ได้นะคะ มาดูประโยคการทักทายแบบง่ายๆนะคะ นักเรียนครูน้ำเคยสอนในเรื่องของ telling time การบอกเวลาไปแล้ว นักเรียนยังจำได้หรือเปล่าว่าเวลาเราทักทายในช่วงเช้า ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นเราจะทักทายกันว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามาทบทวนประโยคนี้อีกหนึ่งรอบนะคะคำว่า good morning repeat after me ค่ะ นักเรียนพูดตามได้เลย good morning แปลว่าสวัสดีช่วงเช้าหรือตอนเช้านั่นเองค่ะ ส่วนสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ หลังเที่ยงไปแล้วก็จะเป็น good afternoon good afternoon แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายนั่นเอง เป็น 3 ประโยคง่ายๆที่นักเรียนเจอนะ ถ้าครูน้ำพูดใส่นักเรียน นักเรียนก็จะต้องพูดกับครูน้ำมา หรือนักเรียนบางคน good morning ครูน้ำก่อน ครูน้ำก็ต้อง good morning กลับนะคะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดีในการ ทักทายกันนะคะ ต่อไปนะคะคำนี้เลย สวัสดีช่วงเย็นก็เป็น good evening good evening นะคะ ก็คือสวัสดีตอนเย็นนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งคำค่ะนักเรียนนะคะ ถ้าวันนั้นเป็นวันที่ดีนะครูน้ำอยากให้นักเรียนแบบใช้คำนี้แบบเป็นศัพท์ง่ายๆนะคะ คือคำว่า good day นะคะ good day นั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นการแบบอวยพรหรือเป็นการทักทายแบบวันนี้เป็นวันที่ดีนะ ก็เป็นศัพท์ใหม่อีกหนึ่งคำนะคะ ที่ครูน้ำอยากให้นักเรียนลองใช้ ถ้านักเรียนไม่อยากพูดกับครูน้ำนะ ก็เหมือนเป็นการอวยพรกับเพื่อน คุยกับเพื่อนก็ได้นะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูน้ำจะมาเริ่มในเรื่องของ introducing yourself นะคะ ก็คือการแนะนำตัวของคุณเองเนาะ วันนี้จะขอ สอนในเรื่องเกี่ยวกับขั้นต้นในการแนะนำตนเอง นักเรียนยังติดภาพในเรื่องของ my name is นะ แต่นักเรียนยังไม่สามารถพูดเป็นทางการได้อย่างชัดเจนกับคุณครูนะ ตรงนี้อาจจะออกข้อสอบในเรื่องของการ speaking การพูด แล้วก็การ listening ก็คือการฟังด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากง่ายๆนะคะ ประโยคแนะนำตัวเองขั้นต้นเลย อย่างแรกที่ครูน้ำสอนไปเราจะมา hello อย่างเดียวไม่ได้ ระดับป.4 แล้วนะคะ เราจะต้องใช้ประโยคขึ้นต้นในการแนะนำตนเอง อย่างเช่นคำว่า May I introduce myself นักเรียนลองพูดตามครูน้ำหนึ่งรอบสิคะ May I introduce myself? My name is ณภาพรบุญประกอบใช้ my name is ได้ไหมได้ หรือจะเป็น I am teacher น้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูน้ำจะลองใช้ทั้งสองประโยคเลยเนาะ ทั้งเป็น my name is แล้วก็ I am อ่ะ ประโยคแรกก่อนค่ะ May I introduce myself? My name is ณภาพรบุญประกอบ หรือ May I introduce myself? I am teacher น้ำ นักเรียนลองฝึกพูดกับครูน้ำไปนะคะ ต่อไปประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะ ขอให้ใช้ได้นะ แต่ก็ไม่อยากให้ใช้อยากให้เป็นแบบทางการ แต่อันนี้อาจจะเป็นประโยคแนะนำตนเองแบบกับเพื่อนฝูงกับบุคคลใกล้ตัวนักเรียนก็ได้นะคะ ใช้ hi หรือ hello ก็ได้ค่ะ แต่ไม่อยากให้ใช้คำว่า hi กับ teacher นะ เพราะว่ามันดูเป็นเหมือนเพื่อนเกินไปเนาะ ถ้าเป็นคุณครูคุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลที่โตกว่า ก็ขอให้ใช้ประโยคที่เป็นทางการนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็น Hi, my name is นภพรบุญประกอบ หรือ Hello, my name is นภาพรบุญประกอบแบบนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนวันนี้ครูน้ำขอสอนเบื้องต้นในการ introducing yourself ก่อนนะคะ นักเรียนลองฝึกนะ นักเรียนจะใช้ตัวไหนในการขึ้นต้นก็ได้ แต่ขอให้เป็นทางการและเป็นระเบียบเรียบร้อยในการพูดแนะนำตัวกับผู้ใหญ่นะคะ สำหรับการเรียน วิชาสนทนาภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาของปีที่ 4 ในวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้องขอ thank you ขอบคุณนักเรียนมากที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอการสอนในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนำความรู้ที่ครูน้ำสอนในวันนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทั้งคำศัพท์ใหม่ๆ แล้วก็การขึ้นต้นประโยคแนะนำตนเองค่ะ ยังไงนะคะ ให้นักเรียนลองทบทวนคลิปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ลองไปทำแบบฝึกหัดใบงานดูนะคะ แล้วก็จะมีใบงานแนวข้อสอบด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ ในการทำแบบทดสอบของแต่ละสัปดาห์เนาะถ้านักเรียนตั้งใจดูคลิปนักเรียนก็จะสามารถทำได้ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้อง see you goodbye.